แล้วจะไปเกิด เออ ทำไมผมดึงแบบนี้เนี่ย เฮ้ยบอลอยู่ไหนล่ะเอาตินหายไปไหนอะ
เราอยู่ตรงข้างหลังไงมานี่มานี่ออกมาแล้ว
เฮ้ยเราหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ รอผมปีนใหม่ก่อน
ลูกตุ้มอะพังไม่ได้หรอกต้องเอาหลังเราพังเว้ยหลังเราแข็งแรงเว้ยจำไว้
เฮ้ย มาแล้ว
ถูกไหมยังถูกไหมยังถูกไหมยัง
ถึง มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังเคลื่อนที่รอแบบมันจะติดไหมเนี่ยไม่ว่าจะไปติดได้ไงล่ะนี่มันลูกตุ้ม โอเคเอาติดแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เกือบแล้ว กระโดดไป
จะรอหน่อยก็ดี จะรอหน่อยจะรอหน่อย
จอห์นโซดาคือใครเนี่ยกดถามมัน
เออใครว่ามันพิมพ์มาใช่ป่ะ
จอห์นโซดาวีเจโซดาหรือเปล่า ตีอยู่ไหนอะ
เอ็งนี่ดิเอ็งหมุนมาตรงนี้เออนั่นแหละ
ตีอยู่ไหนอะเอาโหโอ้ยตีเป็นไรอะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ไป
ไปเลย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 
กอไว้ กอไว้ติน โหขนาดขาถึงพื้นเลยไป
เฮ้ยเอ็งเหวี่ยงให้เอ็งเหวี่ยงไปข้างหลังสุดๆแล้วเอ็งค่อยเหวี่ยงกลับมาตรงนี้เชื่อเรายก
มันหยุดไม่ได้เอ้ยผมหยุดไม่ได้ โอ้ย โอ้ยคือฉับยากในเกมหอย ไป
แล้ว
เอาแยะเอาแยะเอาแยะ ไปด้านนี้
ไปเลย
เอ้ยไป ไปเลยติน ไป
ไปเลย
โอ้ย
กระดูกหัก
เกือบตก
กระดูกเราหัก
กระดูกดีนะครับ
กระดูกหัก
โอ้โห
จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์เมื่อมาอยู่ด้วยกันก็จะประมาณนี้
เออโอ้ยเก๋โอ้ยตีนสีม่วงเลยเฮ้ย เบร
แล้วตก
นี่คือผมทำอะไรเนี่ยทำไมผมโอ้มา เราลงไป ลงไป พวกเราต้องไปเปิดด้านนู้นเหรอพวกเราปีนได้ไหม ปีนในเครื่องเนี่ยได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นหนึ่ง
เออสวย
เอา
อ้าว อ๋อโอเค ผมทำอะไรเนี่ย
ประตูมันจะเปิดเองเดินมาตรงประตูนั้นดิ
โอ้ยติดอะ โอ้ย เดินลำบากเนี่ยอะไรนักหนาเนี่ย
อ๋อแล้ว
โอ้ย
มีกล่องไว้ทำไมเออ
ใช่
เอากล่องทับปุ่มไว้เออ
เปิดประตู เออไป
แม่ฉลาดจริงๆ
ฉลาดเลยขนาดนี้ ประตู โอ้ย นี่พวกเราเคยเล่น
ช่วยดึงเสาหน่อยช่วยดึงเสาหน่อย
อะไรอ่ะ
What the hell?
อ๋อต้องเอาลงมา
Oh my God.
And look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out.
เอ้ย เอ้ย เอ้ยมันจับอะไรกันอยู่เนี่ย ใครก็ได้ช่วย
โอ้
สวย
ไปเดี๋ยวเราเปิดประตูให้เอง
เปิดประตูดิเปิดประตูมันเปิด เอาเฮ้ย
เรียบร้อยเราไม่ได้ไป
บาย ไม่ นี่คืออะไรเนี่ย นี่มันด่านที่พวกเราเคยเล่นวะทำไมไม่ไปเล่นด่านอื่นนะหอย
มันจะมีด่านมันมีด่าน มันมีด่านหลายด่านเลยที่พวกเรายังเล่นไม่จบ ด่านนี้จบแล้วลองไปหาด่านอื่นดู
อ้าวแล้วจินจะมา มาเลย คือมันเป็นเกมที่ง่ายเกินบางทีอ่ะ หรือยากเย็นแหละ
เดี๋ยวเราเหยียบตรงนี้ไว้ให้แล้วนึง ข้างหลังข้างหลัง
เรากำลังจะเอาเนี่ยไหม
ประตูอะเห็นประตูอะ
จริงก็เลื่อนเอามาดิ เลื่อนในนั้นมาดิ
นะ
ก็มีกล้องอยู่เนี่ย
เอาเหรอ
น้ำไม่เห็นเหรอเนี่ยที่ผมถือมาซะขนาดนี้ เอาเฮ้ย
หนึ่ง
<laughs> ได้ปะ แล้วใครจะไปเปิดอะไรหอย
<laughs>
โอเคได้
อ๋อเร็วๆเอ็งเรียกเรามาตรงนู้นดิ
ขึ้นได้ โอเค เฮ้ยเราจะตกไป
จับเชือกไว้นี่ไงจับเชือกจับเชือก
คือจริงๆเรากระโดดไปก็ได้นะหอยเอาตรง
อุ้ย ชิบหายละ
ได้ปะ เดิน เรามาแล้ว ขึ้นมา โอ้ยขึ้นได้แล้ว
ผมไม่ให้มันเข้าหรอก
อะไรอ้าว
<laughs>
ไปแล้ว
ไอ้นี่อีกแล้วนี่หว่า
นี่แก นี่ทำไงนะลืมไปแล้ว เอ้ยเราปีนขึ้นได้อะเหมือนรอบที่แล้วเราปีนขึ้นไม่ได้มันดูทำไมใส่เราเล่นไม่เป็น
ต่อยกำแพง
ตอนนั้นไหน
ต่อยกำแพง
ได้ปะตินต้องต่อยกำแพงได้ปะแล้วก็มีประตูอะไรไม่รู้ไหนเราลองเปิด แล้วก็มีประตูอะไรไม่รู้ ไหนเราลองเปิด อ้าว ได้รางวัลเซอร์ไพรส์มา
เอ้า
ยังไม่ทำ
เนี่ยเซอร์ไพรส์เอาวาลันเช่ใช่ป่ะ
เรา เฮ้ยนี่โดนเราอะเอ้ย
<laughs> พวกเราแรงเยอะเกิน
เพราะเราแรงเยอะเกินไง
เดี๋ยวพังตรงนี้ก่อนพังตรงนี้ก่อน
แต่ทำยังไงเนี่ย ช่วยด้วย
พวกเราแรงเยอะเลย
คือผมจำได้เลยว่าต้องทำอะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต็มเลย อ้าวอ๋อมันติด เราจะช่วยติงไง
เรากันไว้ให้อยู่ไม่ต้องห่วงเรา
เราโกงเกมแล้วแบบปีนขึ้นเอ้ย เราโกงเกมแล้วแบบปีนขึ้นเอ้ย
โอ้โหโจ๊กดีนะกระดูกเราไม่หัก
หุยเพลงอะไรอะ เออทำไมเพลงมันเริ่มหลอนหน่อยเฮ้ย อ๋อไม่ใช่แล้วเริ่มเศร้าแล้วละครคุณธรรมมาแล้วเฮ้ยเพลงมาเศร้ายังติน
เราแก่งสะพานแก่งสะพานเออเพลงเริ่มเศร้าแล้วอ่ะ
จับไข่ไว้
อุ้ย
รอก่อน พาผมขึ้นไปด้วย
อย่าปล่อยนะยกอย่าปล่อย
เรามีมืออีกข้างหนึ่ง กำลังรออยู่ขึ้นไป
จับแขนจับแขนเรา
คุณขึ้นไป เพลงยังได้ อย่าทิ้งผม
โยกเองจะกระโดดไปข้างหลังนะ เราไม่รู้ว่าจะถึงไหม
มือเรา ตายเฮ้ย
แล้วดูดิเพลงโคตรเข้า
น่าเศร้ามาก เราต้องไปกันแล้ว เลิฟไม่น่าเลย ตาเศร้าโจ๊กได้ทำการตาย
เดี๋ยวเราแก่งสะพานให้
โอเคโอ้ ลุกไม่ได้เฮ้ย มีไว้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เองขึ้นมาสะพานก่อนเราจะไม่ไหวแล้วนะ
มันน่าจะได้แล้วติน ลุกขึ้นลุก ไอ้
ใครมันพิมพ์อะไรนักหนาเนี่ย
อ้าวติน
ยกขึ้นไปยกขึ้นไป
ดมไข่ผม ดมไข่ผม มันเดินขึ้นยังไงเดี๋ยวเราจับมือตินอยู่ อ้าย
สะพานเริ่มเบี้ยวแล้วเดี๋ยวเราแก่งกัน
ได้แล้ว ไม่ เดี๋ยวเราตกไปละตกไปหลายรอบเกินแล้วอย่าจับมือผม มันเอียง เอ้ยตินจะขึ้นได้แล้วติน เราได้แล้ว มีใครมาช้าเนี่ย
เพลงเศร้าจัง
เฮ้ยเอาตินเอ้ย
โจ๊กใจเย็นพวกเราคนด้วยกันเอง
เรากำลังจะถามโทษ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 
เอา โอ้มาจับหัวนมผมทำไม
โทษโทษจับหลังจับหลังทุกคนเลย
นี่อะไรอ่ะ
นี่คือปุ่มนั่นเอง
อ๋อประตูข้างหลังเปิดเหรอเองลองไปที่เรามาตรงนี้เองโจ๊ก
ตินมันเปิดดิ
นี่อะไรวะเนี่ย
ตินเปิดดิ
เปิดไม่ได้เรามาอีกฝั่งนึง
อ้าวอ้าว
เนี่ยมันมีลูกตุ้มอะไรไม่รู้เราแกว่งไปดิ
แกว่งที่กลับมา
เห็นแล้วป่ะ
เจนดิ
เดี๋ยวเราปีนขึ้นลูกตุ้มเดี๋ยวจะเกาะตรงเชือกสีแดงเห็นป่ะ
โอเค
อุ้ย
ทำอะไร อะไร มาอะไร มึงจะไปไหน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยมา
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
แล้วเอาอะไรมา อ๋อกล่องเหรอ
อ๋อทางขึ้นที่เองมา
เราเห็นกล่องแล้วเราเห็นกล่องแล้วเราไม่นึงอย่าพึ่ง
เราหมายถึงนี่คือทางขึ้นที่ทางที่เองมาเมื่อกี้ใช่ไหม
อ๋อเหรอใช่
อ๋อ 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 คือเราลดไอ้ลูกตุ้มลงไว้นี่ก็ขึ้นใช่ปะ
ใช่อะไรนะ
ใครปากไอ้เหี้ยยกไป
จอยกลับมาได้โอเคเข้าได้
มีใครเล่นกลัวไหมเนี่ย
ฮะตินยังไม่ได้โดดมาเลย โอ้ย พอได้ละ คุณเอากล่องมา แรงงานเราเดินมาคุณเดินมาคุณเดินมาวาง <laughs> นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อ แต่ตินบอกกระโดดไปได้ไหม
อ๋อขนส่งกล่องปะไหนลองดิมันก็ไม่ได้ประตูปิดอีก
ใช่ประตูปิด อ้าวเฮ้ย ใครจับอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย อ้าว
เย้ มีอะไรตรงนี้เนี่ย ทำไงอะ
เป็นเสียงเปิดประตูที่
เออ
เฮ้ยนี่ไง มันดึงได้ปะ เปิดประตูดิ คือมันหนีบไง อ่ะเซฟแล้วเองโดดลงข้างล่างไปเลย
โอเคได้คือแบบว่าเราโกงไง
ไอ้ตรงนี้คุ้นๆนะเหมือนพวกเราเคยเล่น
เพราะคนเราเคยเล่นทั้งแมปเลยไง คือจำไม่ได้นะ แล้วก็มีแมปนึงที่เป็นแมปท่อที่ยังผ่านไม่ได้ ไม่เข้าใจเลย
เออถอดรหัสไม่ได้
ถอดรหัสไม่ได้ไง
โอ้โห
อ๋อ
เอา
เฮ้ยไปขึ้นมามันจะลงกันไหมเนี่ย โอเค อ้าวปีนขึ้นไป
เอาขึ้นได้เฉยเดี๋ยวเราปล่อยนี้ให้แป๊บนึง
โอเค
อ่า
ขอบคุณ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ละ
สุดตินจะไม่เล่นโกดจริงเด็
ตินไม่ได้โดดสักทีไง
เมื่อไหร่จะโหลดวะไอ้เหี้ย
แล้วทำไมมือแบบนี้เนี่ย โอเคได้ละ
โหลดมาดิติน
ต้องทำอะไรอ่ะ
เล่นไหมเนี่ย เกมมันมันมากเลยนะเว้ยแล้วซามูไรกูเวล30ละ
อ๋อเหรอสวย
แต่เวลไอ้เวลที่มันเป็นเวลหลักร้อยของกูเวล115
อ๋อ
กูนั่งเก็บมาเมื่อวาน
อ๋อ
มาโหนกัน
อะไรไม่รู้นะอ๋อ
อยากโดนถีบหน้าป่ะ
เฮ้ยมาดิ ถีบดิ มาดิ
ไปแล้ว
เดี๋ยวไป <laughs> เฮ้ย
เอ้ย
ตีนไปตีนโอ้ย
ใครพิมพ์เล็กหนาเนี่ย
คือมันไม่ได้เด้งให้ผมนะแต่คือเสียงนี่คือผ่านอย่างดีมาดิกูไม่ต้องไป
เอ้ ย
ไปกันผม
ไปวอม
ไม่ได้แล้วไง รอแป๊บนึง
โอ้
กระโดดใหม่ดิ แล้วเราจะออกได้ไหมเนี่ย
อย่างนี้
ตืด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  ตืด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  ไป เย้ แต่โอเค